สวัสดีครับ คุณก็อยู่กับผมสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดนะครับ ให้เป็นสีที่เราต้องการนะครับ มาดูกันครับว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับ notebook รุ่นนี้จะเป็นรุ่น msi จี พี เจ็ดสาม Leopard แปด อาร์ ดี นะครับ มันเป็น notebook ของ msi นั่นเองนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ Dragon Center นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ากดครั้งเดียวเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องดับเบิลคลิกนะครับ โอเค พอเราดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหัวข้อเยอะแยะเลยครับ ลงด้านล่างแบบนี้ ให้เรามาหัวข้อตรงนี้ครับ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี Wizard ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ แอล อี ดี Wizard ตรงนี้ให้เปิดนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เปิดไว้แล้วก็มันจะมีให้เราตั้งค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เป็น ห้า แบบนะครับ มาดูแบบแรกนะครับ แบบแรกคือเป็น แอล อี ดี Mode ตรงนี้จะเป็น normal นะครับ แล้วก็ Sleep Mode จะเป็น off แล้วก็ Bright นะครับ Brightness ก็จะเป็นแบบแสงสว่างสูงสุดนะครับ อันนี้คือแบบแรก เราก็สามารถเลือกสีได้จากตรงนี้นะครับ กดสีแดงแบบนี้ แล้วก็ให้เรามาเลือกสีที่เราที่จะเปลี่ยนนะครับ สมมติเนี่ย สีเหลืองแล้วก็เปลี่ยนเป็นเขียวอย่างเงี้ย แดงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนสี แล้วก็ Sleep Mode ตรงนี้ก็คือว่าเราจะทำให้มัน มันดับหรือเปล่า ไฟมันปิดหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันชัดเอ ถ้าเราอยากให้มันแสดงนะครับ ถ้าเราอยากให้มันโชว์แบบไม่ต้องปิดลงไปเนี่ย เราก็มาที่ แอล อี ดี off นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ข้างล่างคือมันจะปิดนะครับ แบบนี้ คือปล่อยไว้สักครู่แล้วมันก็จะดับไปนะครับ ตัวนี้ เวฟแบบนี้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้เราเอาเป็น แอล อี ดี off แล้วกันนะครับ แบบแรก มาดูแบบที่สองนะครับ จะเป็น Gaming นะครับ Gaming ก็คือเวลาเล่นเกมเนี่ย ไอ้ไฟนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแบบ Sleep Mode แบบ Wave นะ แบบคลื่นนั่นเอง แบบ แบบคลื่นเสียงอะไรแบบประมาณนี้ครับ แบบคลื่น แต่นี่ผมลองไปเทสเวลาเล่นเกมแล้ว มันไม่เป็นให้นะครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเวลาเรามือวางแบบเนี้ย แล้วมันก็จะดูแบบ เออ น่าเล่น น่าจับอย่างเงี้ย เวลาเขาเล่นเกมนะครับ ฝั่งนี้เขาจะเป็นไว้ใช้ปุ่มบังคับ เอ เอส ดี อย่างเงี้ยครับ เอ เอส ดับเบิลยู ดี แบบประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มาดูโหมดที่สามนะครับ โหมดที่สามก็จะเป็น Betting นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ Betting เหมือนกัน เนี่ย ไฟมันจะแบบดับวูบ ดับวูบอย่างเงี้ยครับ มันจะโชว์ขึ้นมา แล้วก็จะเนี่ยดับลงไป แล้วก็โชว์ แล้วก็ดับแบบนี้นะครับ แบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นโหมดนี้นะครับ Audio แล้วก็ แอล อี ดี Mode จะเป็น Audio แล้วก็ Sleep Mode จะเป็น Wave นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง ก็คือว่ามันมันจะมีแสงไฟตามที่มันได้ยินเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโหมด Audio นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด Audio เหมือนกันนะครับ คือมันทำให้เราตั้งค่าได้แบบ ห้า แบบ แล้วแต่เราจะตั้งแบบไหนนะครับ เราจะตั้งไว้ก็ได้ครับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนตามแบบนี้ ตามหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นแบบแรกนะครับ แล้วก็สีไฟก็จะประมาณนี้นะครับ แสงไฟก็เอาลงนิดนึงก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะครับ ถ้ามันแสงไฟมันเยอะจัดเนี่ย เวลาเรามองแป้นพิมพ์มันจะแสบตา แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มนะครับ แค่กากบาททิ้งแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วแสงไฟของคีย์บอร์ดเราก็จะอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ตามที่เราตั้ง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้งานนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ